เก็บตก 4 ประเด็นร้อนหลังเกม หลังจากที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะสลาเวียปราก 4-3 ทำให้เชลซีผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ ด้วยสกอร์ 5-3 นะครับ ก็เรามาดู 4 ประเด็นร้อนหลังเกมกันครับ 4. คลาสของสิงห์บลู เชลซีแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเหนือกว่าผู้มาเยือนอย่างสาธารณรัฐเช็กอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพทักษะของผู้เล่น ความรวดเร็วและสปีดบอลที่จัดจ้านกว่า ก่อนที่สิงห์บลูจะรัวได้ 3 ประตูเซตโทนของเกมอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นขณะที่เอเดน อาซาร์ไม่ได้รับรอยขีดข่วนใดๆ เช่นเดียวกับแข้งหลังคนอื่นๆของพวกเขาและเปโด อย่างไรก็ตามครึ่งหลังที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เกือบจะกลายเป็นฝันร้ายสำหรับพวกเขาเช่นกัน 3. ครึ่งหลังที่ถดถอย หลังจาก 45 นาทีแรกที่น่าประทับใจ พลพรรคสิงห์บลูกลับโชว์ฟอร์มครึ่งหลังได้อย่างน่าผิดหวัง พวกเขาดูเหมือนจะชะล่าใจกับสกอร์ที่นำอยู่ จนปล่อยให้สลาเวียปราก เรียกโมเมนตัมคืนมาได้จากการทำ2ประตูในระยะเวลาห่างกันเพียงไม่นาน ซึ่งเกมรอบรองชนะเลิศ จะกลายเป็นงานหินสำหรับพวกเขาอย่างแน่นอน หากยังไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาทั้ง 90 นาทีไว้ได้ 2. เปโดเข้าฝัก แม้จะมีช็อตพลาดเหน่งๆอยู่บ้างในครึ่งแรก แต่เจ้าตัวก็กลายเป็นคีย์แมนสำคัญของสิงห์บลู โดยเฉพาะในช่วงออกสตาร์ท แต่การมีส่วนกับการได้ทั้ง 4 ประตูของทีมก็ยืนยันในการเป็นหัวใจของทีมได้ดี และประสบการณ์ของเจ้าตัว จะมีส่วนช่วยทีมในการกลุยทางสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกอย่างไม่ต้องสงสัย 1. รอบรองชนะเลิศไม่ง่าย คู่ต่อสู้ในเกมรอบรองชนะเลิศของสิงห์บลู พวกเขาจะไปชนกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต ที่สามารถเคลียร์เบนฟิก้าพ้นทางสำเร็จ โดยที่มีลูก้าโยวินกองหน้าสุดฮอตเบอร์ต้นๆในฤดูกาลนี้ของทวีปยุโรป ขณะที่คู่หูของโยวินอย่างเซบาสเตียนฮัลเลอร์ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน กับสถิติ 19 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ รวมทั้งแข้งโครเอเชียผู้ร่วมชาติของมาเตโอโควาซิชอย่างอันเต้ เรบิชที่สามารถสร้างความป่วนได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ก็ติดตามกันครับสำหรับ การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ ก็จะเริ่มแข่งในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะครับ